ประมาณนี้ครับ ถ้ามันเอียงซ้ายหรือขวานะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้ามันไม่ได้ระดับ มันจะอันนี้คือได้ระดับแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการล็อกนะครับ ให้เส้นมันเอียง เราทำไงครับ สวัสดีครับ ของเพิ่งส่งมาถึงนะครับ ตัวนี้เป็นเลเซอร์วัดระดับน้ำนะครับ ด้านล่างเป็นปุ่มเลื่อนล็อกปลดล็อกนะครับ ตรงนี้เป็นสเปคมันนะครับ ใส่ถ่าน 3A 3 ก้อนนะครับ ด้านข้างดำๆนี้เป็นยางนะครับ ตัวนี้เลเซอร์จะออกตรงช่องกระจกตรงนี้นะครับ ด้านบนเป็นปุ่ม control นะครับ ด้านล่างใส่ขาตั้งกล้องนะครับ ก็ไซส์ขาตั้งกล้องทั่วๆไปนะครับ เป็นน็อตขาตั้งกล้องที่เรามีอยู่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ใส่ถ่าน 3A 3 ก้อนเข้าไปตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะเลื่อนตรงนี้เนาะ เลื่อนตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เลื่อนเพื่อเปิดนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้ระดับมันจะกระพริบนะครับ ตอนนี้มันได้ระดับปุ๊บ มันจะเลเซอร์จะนิ่งนะครับ กดปุ่มสีแดง1ครั้งนะครับ เพื่อเพิ่มลดความเข้มของเลเซอร์นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้ามันเอียงซ้ายหรือขวานะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้ามันไม่ได้ระดับ มันจะกระพริบ เห็นไหมครับ มันจะกระพริบ เอียงหน้าหลังคว่ำหรือหงายก็กระพริบเช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามันได้ระดับ มันจะนิ่งติดค้างแบบนี้ อันนี้คือได้ระดับแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการล็อกนะครับ ให้เส้นมันเอียง เราทำไงครับ เราเลื่อนตรงนี้มา ปุ๊บ และกดปุ่มสีแดงปุ่ม control ค้างนะครับ จนกว่าไฟจะติด ปุ๊บ ทีนี้มันจะเอียงได้แล้ว โดยที่เส้นไม่กระพริบนะครับ เอียงซ้ายขวา หน้าหลังก็แล้วแต่เราจะนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเทียบกับระดับน้ำที่เราใช้กันนะครับ ระดับน้ำฟองอากาศตรงเนี้ย นะครับ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ดูเส้นแนวตั้งก่อนนะครับผมจะปิด เปิดเทียบกันนะครับ ปิด เปิด ดูข้างๆอย่างนี้ได้นะครับ ถือว่าใกล้เคียงนะครับ เนี่ยเส้นแนวนอน นอนก็พอได้อยู่นะครับ ลองเทียบดูแล้วกันนะครับ อันนี้ผมเทียบ ระดับน้ำที่เราใช้กะกันคร่าวๆกับเลเซอร์ตัวนี้นะครับ มาสรุปส่งท้ายนะครับ250 บาทเนี่ยคุ้มไม่คุ้มยังไงนะครับสำหรับเลเซอร์ตัวนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ สิ่งที่คนอยากรู้คือ เส้นตอนกลางวันกลางแจ้งเป็นยังไง กลางคืนเป็นยังไง ความยาวของเส้นประมาณไหนนะครับ กลางวันไม่รู้เพราะผมเพิ่งแกะกล่องแล้วก็อัดตอนกลางคืนเลยสดๆพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมเอาไปยิงในที่นอนมาเมื่อกี้นี้ ห้องนอนผมกว้าง3 คูณ 3 เมตร อันนี้สเปคมันนะครับ มันมีหลายโมเดลหลายรุ่นนะ คืออันนี้ตัวเปล่าๆ250 แต่มันจะขายพร้อมกับของอย่างอื่นของมันมีหลายราคา ลองดูแล้วกันนะครับ สิ่งที่สนใจคือ working distance นะครับ ระยะทางเส้นของมัน indoor 5 เมตร indoor 5 เมตร หมายความว่านะครับ เส้นแนวตั้งเนี่ย แล้วมันก็จะ ยิงบนฝ้าให้หน่อยนึง กับยิงที่พื้นให้หน่อยนึง เส้นเนี้ย 5 เมตร กับเส้นแนวนอน เส้นเนี้ย กับยิงด้านข้างซ้าย ยิงข้างด้านขวาให้ด้วยเนี่ย เส้นนี้ก็จะประมาณ 5 เมตร คูณ 5 เมตร จริงนะครับ ผมไปยิงในที่นอนมาแล้วเมื่อกี้ ถือว่าระยะทางใกล้เคียง 5 เมตร บวกลบนะครับ แต่ตอนกลางวันเท่าที่ผมเคยเห็นช่างเขาใช้มาหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ ราคา แต่พัน เส้นกลางวันก็พอมองเห็นครับ แต่มันจะจางๆ ไม่ได้เข้มเหมือนราคาแพงๆ ตัวนี้ 250 บาท ก็อย่าไปคาดหวังว่ามันจะเข้ม คาดหวังว่ามันจางๆ พอมองเห็นก็พอแล้วนะครับสำหรับสาย DIY พกติดไว้ไม่ได้ใช้บ่อยหรอกนานๆใช้ที แต่มีก็สะดวกสำหรับการใช้งานนะครับ เราก็ต้องการแค่เส้นแนวตั้งกับแนวนอนแหละหลักๆเรานะครับ 5 เมตร มันยังล็อกได้เป็นเส้นเอียงได้ด้วย ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ปรับความเข้มได้ด้วย มีเข้มมีอ่อนได้ด้วยนะครับ ก็ไปหาถ่านมาใส่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นถ่านชาร์จเดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่แพงแล้วนะครับถ่านชาร์จ 3A 3 ก้อน ก็อันนี้กล่องมันนะครับ ใครจะดูสเปคโมเดลอะไรยังไง ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันยังไงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับมาครับอัดให้มันแล้วๆไปครับ แสงตอนกลางวันตอนเกือบเกือบ7โมงนะครับอิฐบล็อก1 2 3 4 5นะครับก้อนละ40เซน5 4 20ก็อันนี้ก็2เมตรนะครับ เดี๋ยวลองดูแสงกลางวัน เดี๋ยวผมขอปรับก่อน มันมีเข้มมีอ่อน อันนี้เข้มนะครับ อันนี้อ่อน ลองยิงดู เนี่ยนะครับ2เมตรเหลือๆเลยนะครับ ซ้ายขวา แสงกลางวันก็จะประมาณนี้นะครับลองยิงดูกับตัวเหล็ก เนี่ยนะครับ ชัดไหมครับ ผมว่าโอเคนะ อันนี้ผมล็อกไว้นะครับ ประมาณนี้ ลองยิงกับอิฐดูใกล้ๆนะครับ ยิ่งใกล้มันก็จะยิ่งเข้ม นะครับ ผมถอยระยะห่างค่อนข้างเยอะนะเมื่อกี้ นะครับลองดูแล้วกันครับ ผมว่าคุ้มนะราคานี้200กว่าบาท นานๆใช้ที แต่ถ้าใครใช้จริงจังก็หาตัวแพงๆ ตัวเส้นเข้มๆไปเลยนะครับอันนี้งาน DIY พกติดตัวไว้นะครับเผื่อได้ใช้งานเนาะ แต่ถ้าในร่มใน indoor นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เข้มๆเลยนะครับ เนี่ยทั้งปรับเข้มปรับจางยังไงก็เข้มนะครับ งาน indoor งานในร่มเนี่ยนะครับแจ่มๆเลย